ตามหาเขียวหวานเนื้อเมื่อวานมาทีนึงแล้ว จะมีทุกวันพฤหัสใช่ไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว มาแล้วครับ พี่โดสวัสดีครับ นี่ฮะ เป็นคอนเทนต์ ชี้เป้า ร้าน เขียวหวานเนื้อ เอ่อผมอยู่ที่นี่ฮะ ร้านป้าตุ๊ อาหารไทยต้นตำรับ นี่นี่ตามหา ตามหาเมนูนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งนึกขึ้นได้ เมื่อสมัยก่อนน่ะ นานนานมากแล้วล่ะ คือร้านเนี้ยเขาเปิดมานานแล้วนะ แล้วผมก็เคยมาทานที่ร้านนี้ ตัวเขียวหวานนี่แหละ แล้วผมก็ลืมไป มัวแต่ไป ไปตรงนู้นไปตรงนี้ อย่างเงี้ยเขาเรียกใกล้เกลือกินด่าง เขาอยู่ตรงไหน ร้านป้าตุ๊ นี่ฮะ ถนนอิสรภาพฮะเนี่ย ข้ามสะพานนู่นไปก็ไปทางพลานนกนะ แล้วเห็นหลังคา วัดนั่นน่ะ วัดชิโนรส ถ้าฝั่งเดียวกันข้ามสะพานไปก็เป็นดุริยางค์ทหารเรือเนี่ย ร้านป้าเขาอยู่ ประมาณซอยสี่สองทับหนึ่งอ่ะ ของผมเนี่ยอิสรภาพสี่สองที่ทำงานผมเนี่ย ไปทางนี้ก็ไปโพสามต้นนะ เนี่ย พาณิชย์และดำเนินที่ผมทำงานเนี่ยอิสรภาพสี่สองแต่ที่นี่เป็น สี่สองทับหนึ่งอ่ะ มาดูกันข้าวแกงป้าตุ๊ โดโดมานั่ง อ่า อาโดมานั่งสวัสดีครับอาโดนั่งเลย โดนั่งเลยครับ <laughs> ตามหาตามหาเขียวหวานเนื้อเมื่อวานมาทีนึงแล้ว จะมีทุกวันพฤหัสใช่ไหมครับ อ่าโอ้แต่กับข้าวอื่นก็น่ากินนะ
ค่ะนี่เป็นไฟปลามันแก้ว
มีสัปดาห์หนึ่งมีพฤหัสวันเดียวเขียวหวานเนื้อ
ก็เป็นพฤหัสศุกร์ค่ะ
พฤหัสศุกร์
แล้วก็แล้วแต่แบบลูกค้าลูกค้าสั่งเราก็ทำ
อ่างั้น อ่างั้น
ก็ทอดกรอบ
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ signature ของร้านเนาะ
ค่ะลูกค้าทานประจำเป็นไข่
ปลาดุกทอดกรอบ ร้านนี้นานแล้วเนาะใช่ไหม
ห้าห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ห้าสิบกว่าปีแล้วเพราะผมจำได้อะผมชอบกินเขียวหวานเนื้อแล้วเคยทานที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลืมไปเลย แล้วก็ไปไปหาทานเขียวหวานเนื้อนี่ก็ ขับรถผ่านเอ้ยร้านเนี้ยมีเขียวหวานเนื้อนี่ที่เราเคยชอบแล้วก็ ที่ไม่เหมือนใครคือใส่พริกขี้หนูสวนด้วย
ใช่
อ่าอ่างั้นงั้นงั้น
ตำรับที่นี่เลย
อ่าต้นเป็นตำรับของที่นี่งั้นอ่าลูกชายทานขนมจีนเขียวหวานเนื้อ
ได้
แล้วผมราดข้าว
ได้
แล้วผมขอเป็นเป็นเป็นกับถ้วยหนึ่งได้ไหมเป็นเขียวเขียวหวานเนื้ออ่าอ่าเป็นถ้วยอ่าเอามา
ข้างในค่ะ
ทานให้สะใจอ๋อร้านมีมีด้านในด้วยใช่ไหมฮะ
ร้านเดียวกัน
อ๋อร้านเดียวกัน
ค่ะ
อ่า
ไปเปิดแอร์
อ่า <laughs> มาไล่เรียงนอกจากเขียวหวานเนื้อแล้วนะไหนๆมาแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนี่มี แกงจืดฟักมะนาวดองไหมฮะนี้
ไม่ใช่ค่ะแกงจืดข้าวหมูสับ
หมูสับแกงฟักหมูสับอ๋อน้ำพริกกะปิอะไรเขาก็มีเนี่ย น้ำพริกกะปินี่น้ำพริกกะปิสงสัยต้องมาบ่อยๆแล้วที่นี่ แกงส้มนี่ปลาทูก็มีน้ำพริกกะปิ ผัดผัก ผัดกะหล่ำอันนี้ก็ signature ของทางร้านใช่ไหมฮะปลาดุกปลาดุกกรอบเนี่ย อืม แล้วก็เต้าหู้อ่อนอันนู้นเทโพ อันอันนู้นอะไรอะฮะแกงเหมือนแกงหองเหรอฮะ
ไหนคะ หมูหวานค่ะ
หมูหวานอันนั้นหมูหวานอ่าหมูหวาน อันอันนี้หน่อไม้
ค่ะกะเพราหน่อไม้ดอง
อ่าหน่อไม้ดองนี่พะโล้ พะแนงพะแนงหมูใช่ไหมฮะ
พะแนงหมูค่ะ
อ่าอันนั้นกะเพรา
อันนี้ค่ะ
อันนู้นกะเพรา
กะเพรา
อันนี้คั่วกลิ้ง อ่าอันนี้อันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละที่ผมจะมาทาน นี่ครับ นี่น่าทานมากเลย แล้วอันนี้อะไรฮะเนี่ย
ไตปลาค่ะ
ไตปลาแห้งเนาะไตปลาแห้ง นี่ฮะ น่าทานมากนี่มีขนมหวานด้วย
ค่ะ
อันนี้น้ำพริกมะขามอ๋อน้ำพริกมะขามสุดยอดเลยครับ
ขนมนี้เราก็จะแถมให้ค่ะ
นี่ อ๋อเป็นแถมด้วย
เวลาลูกค้าทานข้าวเราจะมีน้ำให้แล้วก็
อ่าทานข้าวแล้วมีน้ำมีขนมให้ นี่ฮะมาดูกับข้าวสวยๆกันดีกว่า
แกงแกงไส้นะคะ
อืม น่าทานมากร้านนี้ อ่ะไปโดโด้ งั้นเราไปนั่งด้านในไปดูบรรยากาศด้านในโดโดโดเดินมานี่ บรรยากาศด้านใน ไป โดน้ำอะไรอ่ะโดเปิดประตูเข้าไปเขาเปิดแอร์แล้ว โอ้นี่ครับ อ่ะโดนั่งนี่โดนั่งเลย
จุดจุดที่หนม
อืม
ที่หนม
มานั่งเลยครับอ๋อเป็นกาแฟด้วยนะตรงนี้
ด้วย
โดนั่งเลย บรรยากาศ ร้านที่เป็นห้องแอร์ฮะอืม
แก้สี
สะอาดสะอ้านมากครับ
วันนั้น
มานั่งมีมีหนังสือให้อ่านด้วยนะอ่าเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเลย เป็นเมนูเช้าของวันนี้นี่ครับมาแล้ว
มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวแกงเนื้อนะคะ
อ่าอ๋อจัดเป็นชุดแบบนี้ใช่ไหมฮะ
จะมีซุปให้ค่ะ แล้วก็จะมีขนมห่อเป็นเฉาก๊วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะเสิร์ฟให้
อ่า ครับผมอันนี้เป็นอันนี้เป็นขนมจีน
ขนมจีนแกงเนื้อ
ดูครับนี่น่าทานมากเลย
น้ำซุปนะ
เดี๋ยวนะ
อ่า
คะน้ำซุปเติมได้นะคะ
นี่ นี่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 
ครับ
อืม
นี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
่ โดพ่อขอดูหน่อยหนึ่งขอดูหน่อยขนมจีนแกงเนื้อนี่เด็ดตรงที่มีเขาเรียกว่าลูกโดดนี่แหละนี่
น้ำ
แล้วก็นี่เป็นข้าว
ชื่อนม
ข้าวกับแกงเนื้อ
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็น
อ่าเดี๋ยวตอนเย็นนี่แล้วก็มีพริกให้นี่ครับผม <laughs> ครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับ
ทานให้อร่อยค่ะ
อย่า
อืมชี้เป้าเขียวหวานเนื้อนะเพื่อนๆโอ้เอโดทันเลยอันนี้เป็นเป็นอยู่ในชุดของเขานะฮะเพื่อนๆอืมราดลงไปอืม
อืม นี่ อืมอืม
อืมราดลงไปครับเพื่อน
นะ
ๆอืมน้ำลายสอยังไม่ต้องเติมน้ำปงน้ำปลาหรอกชิมเลย
ชื่อนมเดี๋ยวตอนเย็น
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นให้ที
ไม่ทานเลย
ตอนเย็นโอเค
โรยน้ำปลาหน่อยก็จะอร่อยก็ทำรสกลางๆนะฮะ
นะ อืม
อืมอืม
ครับเออ
โทษทานเลยอร่อยมาก
สวยมาก
อืม
ชื่อนมคือน้ำชามน้ำไหมไม่ต้อง
อร่อยเพื่อนๆพฤหัสศุกร์นะ
อืม
อืม ผมชอบไปซื้อ บอกอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่ น้องโดโด้
อืม
ผมกินแบบชาวบ้านชาวบ้านเลย ราดเลยครับ ราดเลย อืม แบบนี้เลย พริกในน้ำปลาไม่ต้องตักมานะเพราะเขามีลูกโดดแล้ว อืม
โดน
อืม
ครับ
เนี่ยมีลูกโดดอย่างเงี้ยมัน อร่อยมากมันจี๊ดเข้าไป รสชาติเข้มข้นมากครับ ตั้งแต่ชี้เป้า เขียวหวานเนื้อนะ ยังไม่เจอที่มีลูกโดดแบบนี้เนาะไม่ค่อยเจอ
อืม มามา
ยังเจ็บใจตัวเองว่า เฮ้ยเราลืมร้านนี้ไปได้ยังไงเพราะว่า
ว่า อืม
นานมากไง
นิ่งนิ่งอืม
เคยนึกได้แต่แบบว่า
อืม
อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วมั้งเพราะว่า
อืม
อันเนี้ยน่าจะเป็นรุ่นรุ่นสอง เมื่อก่อนป้าตุ๊เนี่ยคือจำได้ว่ามาก็จะเป็น สูงอายุเนาะ
อืม
อร่อย เราชอบไหม
ครับอืม อืม อืม อืม
อืมรสเผ็ดไหม
อืม
เนื้อนุ่มมาก
อืม ใช่มามี่
เนื้อไม่เหนียวเลย
มาเลยอืม
อืม
อืม อื อืม
อืม อืมเอาเลย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวว่าพี่โรจะเผ็ด พี่โรกินรสจัดกว่าผมอีกบางทีอ่ะ น้ำอยู่ในชุด ไม่ต้องสั่งเลยเขามีมาให้เลย สดชื่นชื่นใจมาก ก็บอกก่อนคนที่ไม่ทานเผ็ดนะ
ติดล็อกนะ
อาจจะอาจจะเผ็ดนะฮะ ถ้าทานพริกไป แต่ว่า อย่างผมอย่างพี่โดโด้เนี่ย ไม่มีปัญหากับ ความเผ็ดอยู่แล้ว
อืมอืม
รับขนมหวานเลยนะคะเฉาก๊วย
ครับครับขอบคุณครับ
สวย ขนมขนม ขนม
อืม
อืม
ทั้งหมดเลยเก่งมาก
อืมมาก อืม อืม กินไก่ โดกี
อิ่มยัง มาแล้ว
มาแล้วจ้า
ของหวานอ่า
อ่า
อันอันอันนี้อยู่อยู่ในชุดของ
จ้ะ
นี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อ เซตเมนูเป็นชุด
ขนมบางทีก็จะสับเปลี่ยนไป บางทีก็ทำเป็นขนมหม้อบ้างกล้วยบวชชีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่าสลับสับเปลี่ยน
สลับกันแต่หลักๆก็คือเฉาก๊วยลูกค้าจะชอบ
ครับอืมนี่ฮะ
ยิ่งอากาศร้อนนะจะชอบ
ยิ่งกินเผ็ดๆนะยิ่งนี่เลย <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ กันจะได้จะได้สะดวก
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
อืมอร่อยไม่อร่อยดูครับ
นะคะ
อร่อยไม่อร่อยดูที่โดโด้ฮะ อืม เอาวางไว้ตรงนั้นแหละเออ <laughs> เผ็ดก็รู้จักเขี่ยพริกออกเนาะแต่แต่กินแต่กินไปหลายเม็ดแล้วล่ะพี่โดโด้
ใช่ ใช่เมื่อนู่น
อืม
นั่น
อ่ะเช็ดปากหน่อย
อืมอืมอืม มัน
เอาทานเลยเดี๋ยวจะกินนี่แล้ว แล้วเดี๋ยวพ่อจะพาไปกินชาอะไร
ฮะ
ชามะนาว ซดน้ำแกงไหม อืม อร่อยจริงไหม
หนู
โอเค กินก็พอกินขนม กินขนม แต่โดโด้จะไม่กินเนื้อนะฮะโดโด้จะจะกินแต่น้ำ
อืม
แต่ไม่แน่นะเดี๋ยวลองดู เฉาก๊วย
ให้ตัวคือ
อืมอร่อยนะ อร่อยชื่นใจ
เจ๊
ไม่หวานมากเลย พอละ
อืม
เที่ยงละกินเฉาก๊วย
อืม เดี๋ยวก็
อ่ะ
เออ
หืมติดใจแม้กระทั่งแกงจืดก็จะไม่ให้เหลือเลยเหรอ โอ้พอละ เอายกเลย ยกเลย
อืม
เอายกเลย
ลองดู ดูเออ
อืม หิวมาจากไหนเนี่ย
อืม
เจอของอร่อย
ใช่ไหม
กินเฉาก๊วย กินสิ โดจะกินแต่ กินแต่น้ำน้ำ อืม อืมอร่อยมากเลยครับประทับใจมากรสชาติยังเหมือนเดิม จริงๆอะผมจำไม่ได้แล้วล่ะรสเขียวหวานของร้านเนี้ยนานแล้วผมไม่ได้มาทานผมลืมไปอะนี่เมื่อกี้ยังบ่นเจ็บใจตัวเองอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมเราลืมไปได้ยังไงแล้วมันหาไม่ได้นะที่เป็นสูตรที่มีเขาเรียกว่ามีพริกขี้หนูใช่ไหมฮะสูตรพริกขี้หนู
ใช่ค่ะขี้หนูสวน
อันนี้เรียกว่าสูตรพริกขี้หนูสวนใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อขี้หนูสวนก็เป็น เมนูของประจำร้านที่นี่
เมนูประจำร้านใช่ ใครอยากทานพฤหัสกับศุกร์
ค่ะใช่
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่พฤหัสจันทร์จันทร์ถึงวันพุธเป็นมีเขียวหวาน
ก็จะเป็นเขียวหวานไก่เป็นเป็นแกงไก่แล้วแต่ค่ะว่าจะแกงไก่มะเขือเปราะแกงไก่ใส่ฟักแกงไก่ใส่ต่างๆเราก็จะปรับ apply ไปไปทุกวัน
ครับ อืม อ่า เมนูก็จะประมาณนี้ตลอดเลย
ใช่ ก็สลับเปลี่ยนไปในสัปดาห์
ฮะ เมื่อกี้นี้คือผมตอนแรกผมเดินเข้ามาผมก็ไม่นึกว่าเมื่อกี้เหมือนเหมือนกับเป็นเซตเมนูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างที่ผมก็นึกว่าเออมาแล้วก็ตักข้าวแล้วก็ราดไปขนมจีนก็ราดไปแต่เมื่อกี้อุ๊ยพอตอนยกไปเสิร์ฟรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมเขารู้ใจเราจังเลยอ่ะพอมีข้าวก็ต้องมีซุป
ใช่
มีข้าวเอ่อถ้าเกิดเราเผ็ดเราก็ต้องมีมีน้ำน้ำแล้วก็มีขนมเมื่อกี้ถามบอกว่าขนมนั่นก็อยู่ในเซต
ขนม
อย่างอย่างนี้เรียกเรียกเรียกว่าเซตเป็นเซตเมนูให้เลยใช่ไหมฮะถ้าลูกค้ามา
ใช่ ค่ะ คือคือตั้งแต่ช่วงต้องย้อนกลับไปสมัยช่วงที่ตั้งแต่คุณป้าเจ้าของร้านคุณยุพานีอะค่ะยุพานีตั้งตรงจิต
ครับ ใช่ ฮะนั่นแหละผมมาผมมาตอนเจอคุณป้า
ใช่ ทำเนี่ยเขาก็มีความปรารถนาว่าช่วงโควิดมาเนี่ยคนจะลำบากไปนิดนึงเขาก็เลยจัดเสิร์ฟให้ทั้งน้ำแล้วก็แถมขนมให้เป็นเมนูที่ทุกคนทานแล้วสามารถอิ่มแล้วมีขนมทานได้
อืม ฮะ ใช่มันจบเลยอ่ะ
ในราคาแบบย่อมเยาเจ็ดสิบแปดสิบบาท
อันนี้ของผมเท่าไหร่ฮะ
ค่ะอย่างอย่างชุดที่จัดให้อาจารย์นี้ก็จะเป็นแกงเนื้อตักใส่ถ้วยนี่จะแปดแปดสิบบาท
ครับ ครับ อ่า
ค่ะแต่ถ้าเป็นข้าวราดแล้วก็หกสิบบาท
อ่า
ค่ะใช่
คุ้มค่าคุ้มราคาของของน้องโดโด้นั่นขนมจีนราด
ขนมจีนราด
อันนั้นอันนั้นเป็นเซตเซตนั้นเท่าไหร่ฮะ
อันนั้นก็จะคิดหกสิบบาท
หกสิบบาทนี่คือทั้งหมดเลยทั้งขนมทั้งโอ้คุ้มเกินคุ้มอะคุ้มเกินคุ้มจริง
ใช่ใช่ เรา คือข้าวราดแกงของเราเนี่ยเราจะจัดสองอย่างหกสิบบาทสองอย่างเจ็ดสิบแล้วแต่บางครั้งถ้ามันเป็นแบบเป็นเนื้อเป็นอะไรที่ราคาสูงหน่อยเราก็จะเพิ่มไปอีกสักสิบบาท
ๆครับ ฮะ อืม นะไม่แพงหรอกครับหกสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวนี้ไปกินทั่วๆไปอ่ะ
ใช่
ราดอย่างหนึ่งเขาตักจานใหญ่หน่อยก็คิดหกสิบเจ็ดสิบละ
ค่ะแล้ว
ไม่มีขนมด้วยไม่มีน้ำด้วย
แต่เราก็บริการให้ตามนโยบายที่คุณป้าเขาอยากช่วยเหลือ
อ่า
ผู้คนในช่วงที่แบบว่าเศรษฐกิจแย่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็แถมขนมให้จะได้อิ่มเลย
อ่า ครับ เปิดทุกวันไหมครับร้าน
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะร้านป้าตุ๊เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
ป้าตุ๊ หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
ตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ่อตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
เจ็ดโมงนี่พร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมเต็มเต็มตู้แบบนี้แล้ว
พร้อมแล้ว ใช่ค่ะทานได้เลยใช่
แบบนี้เลย ทานได้เลย แล้วก็รสชาติสุดยอดครับเพื่อนๆครับ
พยายามรักษารสชาติดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ
ฮะ ร้านเราอยู่ที่ไหนฮะตรงนี้
อยู่ถนนอิสรภาพใกล้ซอย สี่สิบสองทับหนึ่งค่ะติดป้ายรถเมล์เลย
ครับ อื เข้าเข้ามา เอ่ออาจจะจอดรถข้างหน้าร้านถ้าเป็นช่วงเวลา
ถ้า
เร่ง
ช่วงนี้อ่ะช่วงนี้จราจรจะ strict นิดนึงต้องให้ลูกค้าถ้ามาเนี่ยจะจอดรถในบ้านจะเปิดประตูให้เข้าไปจอดในนี้ได้
ครับ เปิดประตูให้อ่าถ้าเอารถยนต์มา
ใช่ค่ะถ้านำรถยนต์
เนี่ยผมก็อยู่ใกล้ๆจริงๆเดินมาก็ได้แหละแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เออเห็นมาพิงๆตรงนี้ก็ได้
ใช่มอเตอร์ไซค์ก็ก็จอดืไม่ได้
อ มแต่ถ้าเอารถยนต์มานี่บอก
แนะนำก็คือจะเปิดประตูให้ในบ้านเลย
เลี้ยวเข้าไปได้เลย โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าผมต้องชวนภรรยามามาสามคนคงได้เอารถยนต์มา
ด้วยความยินดีค่ะ
ขอขออนุญาตนะครับ
นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์
วัน ครับผมต้องต้องมาอีกต้องมาอีกครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมาก
พี่โดอร่อยไหม
นะครับอืมอืม
อร่อยครับอ่ะลุกขึ้นเราจะไปกันแล้ว
เออ
อ่ะมาหวัดดีก่อน อ่ะลุกขึ้นครับ
มา เอาลุกขึ้นสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์เยอะด้วยมาด้วยครับจะไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
bye bye <laughs> เป็นบทเป็นบทของเขาฮะ
พระรา
ไปโดไป ไป <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
โดสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป ไปใส่หมวกไปใส่หมวก ขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วจะมาอีกนะครับ
ทีนี้ ผม
โด
ทีนี้